ไม่โสดแล้วนะ บัวขาว คุกเข่าขอ ซ้อม แฟนสาวก่อนจัดพิธีแต่งงานที่บ้านเกิด คลิป ถือเป็นโมเมนต์นอกสังเวียนที่แฟนมวยต่างเข้าไปร่วมแสดงความยินดีกับดำ.com บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยที่สละโสดอย่างเป็นทางการ ภายหลังจากที่มีคลิปของยอดมวยดังวัย 42 ปีขอแฟนสาวแต่งงานเผยแพร่ออกมาในคลิปบัวขาวได้คุกเข่าพร้อมด้วยมอบดอกไม้สีขาวก่อนพูดว่า แต่งงานกันนะทำเอาฝ่ายหญิงเขินชัดเจนก่อนจะตอบรับด้วยความเต็มใจ จากคลิปดังกล่าวทำให้หลายคนคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่แต่จริงๆแล้วเป็นคลิปเก่าก่อนที่ทาง บัวขาว ได้จัดงานแต่งอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา อลังการงานสร้าง สองบ้าน บัวขาวบัญชาเมฆ ยอดมวยไทยที่บ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์ โดย บัวขาว หรือชื่อจริงร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆได้ฤกษ์งามยามดีทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ที่บ้านสองหนองอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ก่อนจัดพิธีแต่งงานไปพร้อมกัน ซึ่งในพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ได้บินบรรลือฤทธิ์มาเป็นประธานในพิธีนอกจากนี้ในช่วงดึกยังมีแขกผู้ใหญ่รวมถึงเพื่อนๆในวงการมวยและวงการบันเทิงอินฟลูเอนเซอร์หลายคนมาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก สำหรับสาวข้างกายยอดมวยดังก็คือ ซ้อม สลิสาสัมเพชรเจริญที่คบหาอยู่กินกันมานานและจดทะเบียนสมรสกันไปเรียบร้อยก่อนประกอบธุรกิจหลายอย่างอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าบัวขาว ก๋วยจั๊บบัวขาวและธุรกิจอื่นๆรวมทั้งมีพยานรักเป็นน้องเกสรลูกสาวตัวน้อยวัย 3 ขวบ